สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ เป็น BMW Brand Rep ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะฟัง Closer ค่ะของ The Chainsmokers เพลงฮิตติดตลาด ก็คงเป็นพวกแบบเพลงน่าเบื่อน่าเบื่อฟังแบบแล้วง่วงนอนเนี่ยเพราะเราขับรถใช่ไหมเราก็ไม่ควรฟังเพลงที่มันง่วงนอน ถ้าหนูหิวหนูก็คงคิดคิดว่ากินอะไร กินอะไร กินอะไรไปกิน เอ็ม เค ประมาณนี้ก็จะมีสิ่งแรกคือเกาะตัง โทรศัพท์ยาดมเผื่อเป็นลม ตอนแรกก็คงคิดว่าเฮ้ยกูลืมรูดซิปรูดซิปเปล่าวะแต่คิดจริงๆเอ้ยอาจจะสวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าเบาๆค่ะ เพราะว่าไปหน้าสดนี่ไม่ได้ห่วงเพื่อนนะคะ ห่วงคนที่แบบมองดูรอบข้างเขาสงสารค่ะบัคค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเพื่อถามเบอร์โทรว่าจะโทรหาใครได้บ้างที่จะช่วยได้ เอ้าเพื่อนเทเราก็หาที่พึ่งใหม่สิคะเราก็มองหาผู้ชายค่ะ การดูดค่ะ ดูดน้ำแก้วต่อไป โอ้โหพี่อย่าสะดุ้งสะดุ้งดิแฮชแท็กหาเจ้าของงานค่ะเพื่อขอบัตรฟรี